เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D จ้าจ๋าเอารถเจ็ดที่นั่งนะคะ มาให้ชมกับตัว TRD ขับ สอง เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลเมตร มาให้ชมค่ะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ โครงสร้างเดิมๆ สภาพยังไม่ได้แปลง เอามาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมถึงหน้าจอหน้าบ้านแล้ววันนี้ ใครที่กำลังอยากได้และสนใจอยู่พอดีนะคะ อยากได้ตัว สองจุดแปด TRD Black Top รุ่นที่ไม่ค่อยจะมีในตลาดสักเท่าไหร่นะคะ กับรถเกรด A และไมล์หลักหมื่น วันนี้จะจ๋าเอามาให้แล้วท็อปทั้งรุ่นท็อปทั้งสีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆค่ะในคลิปนี้ คันนี้ค่าตัวเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ เป็นค่าตัวที่ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้จัดได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ราคานี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมค่ะ ออกได้ทั่วประเทศเหมือนเดิม มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยความเดิมนะคะ กับน้องจ้าจ๋ากันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะไม่ได้พลาดข่าวสารการรีวิวอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆวันนี้นะคะ จ้าจ๋าจะให้ดูในส่วนของความเดิมตัวฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถนี้นะคะ คมชัด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดูสวยเดิมๆนะคะ เป็นโคมแท้โคมเดิมจากโรงงาน ไฟตัดหมอกก็เป็นคู่แท้ของเดิมโรงงานเหมือนกันนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม standard ทั้งหมด เพราะว่าทางเราเนี่ยได้คัดสรรรถมาให้แล้วนะคะ เอารถเดิมๆมาให้จะได้เห็นตัวรถสวยๆ ทั้งเหลี่ยมสัน ทั้งตัวรถ ทั้งสีนะคะ ทั้งเล่ม ทั้งสำเนา ภาษีพรบ เราก็ทำความแบบ พร้อมให้ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ในกรณีที่คุณลูกค้าสนใจแล้วอยากได้ซื้อสดนะคะ น้องจ้าจ๋าก็ยินดีเลยนะคะ ก็รับรถขับกลับบ้านได้ภายในวัน จัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้นะคะ ขับรถกลับได้ภายในวันเช่นกันนะคะ เพียงติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามา ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัท หรือว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าของกิจการเกษตรกรซื้อได้ทุกอาชีพค่ะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ดูตัวรถเดิมแก็บข้างสวยเดิมเนียนไม่มีอ้าไม่มีง้าง ตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำสวยไม่มีแก้ไขไม่มีรอยชนไม่มีรอยเบียดนะคะ แล้วก็สิ่งที่มีเสน่ห์กับตัวรถรุ่นนี้ก็คือตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวลายใบพัดนะคะ ขอบ ยี่สิบ มาพร้อมโลโก้ TRD นะคะ ได้สกรูหกรูดิสสี่ล้อนะคะ ได้เครื่อง สองจุดแปด ขนาดหน้ายาง สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ ค่ะนะคะ และดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าเปลี่ยนดอกยางให้ใหม่นะ อ่ะนี่นะคะ นี่เบ้าโช้คนะคะ ก็บอกโช้คนะ สภาพเดิมสภาพสวยปีกนกไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเจ้าของเดิมติดในส่วนของ อ่าโช้คนะคะ เพิ่มความนิ่มกับตัวรถขึ้นมาให้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะคะ กระจก สภาพเนี่ยไม่มีรอยขูดไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ ตัวล้อแม็กไอตัว กระจกมองข้างไม่มีแตกไม่มีร้าว กระจกเนี่ยก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขนาด หกสิบ รอบคัน ตัวเปิดประตูนะคะ ตรงโครเมียมนะคะเงาเงาเงาใสๆสวยๆนะคะ body รถเดิมนะคะ น่าใช้มากนะคะ ใครที่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของรถนะคะ ตัวเจ็ดที่นั่งเอาไปไว้ใช้งานนะคะ กับโครงสร้างเดิมๆ ลูกค้าหลายคนนะคะ อาจจะกังวลในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ กลัวรถโดนย้อมแมวขาย กลัวรถยำขายนะคะ บอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์เนี่ย ลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอน เพราะว่ารถทุกคันเราก็จะมีการตรวจสอบให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด โดยบริษัทนอกเข้ามาตรวจสอบให้ได้มาตรฐานนะคะ สากลเลยนะความสวยความเดิมเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ดูแก็บข้างนะคะ สีทรงสีเดิมๆเนี่ย รถไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวมาแน่นอนนะคะ เน้นความสวยความเดิมให้ลูกค้าไปใช้งานต่อด้วยความคุ้มค่าในระยะยาวๆนะคะ แคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กไม่มีการแก้ไขนะคะ แม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ ยอมรับว่าสวยมาก น้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูมุมกว้างนะคะ กับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังหรือว่าด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะสภาพเดิมทั้งหมด เน้นสวยนะคะ เน้นเดิมเน้นคุณภาพนะคะ ลูกค้าได้ไปใช้งานจะได้สบายใจ เดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวสะดวกสบายนะคะ และเป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่ขายดีสำหรับคนไทยมากๆนะคะสำหรับ Fortuner ไม่ยังไงก็ไม่ตกรุ่นนะคะ ขายไปยังไงราคาก็ไม่ตกนะคะ เราเน้นเอาความเดิมๆรถเดิมๆไม่มีแปลงไปขับนะ สปอยเลอร์ดูสวยงามนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดไม่มีตำหนิค่ะนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ กระจกด้านหลังเป็นลายฝ้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ บานแท้บานเดิม นะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ โลโก้ด้านหลังที่ทางเจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้เป็นสีดำอ้าวไม่ใช่เจ้าของเดิมเป็นของ standard นะคะ กล้องถอยก็ใช้งานได้ปกตินะ เจ้าของเดิมก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ สวยมากนะคะ TRD Black Top เดิมๆใหม่ๆกริบๆเนียนๆโครงสร้างสวยๆเนี่ยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขับแล้วนะคะ ดูจาก headroom ความสวยความสะอาดสะอ้าน ความสดความใหม่ความเงา นะคะแล้วก็ได้พรมไปด้วยนะคะ เจ้าของเดิมก็ใส่ในส่วนของพรมกระดุมมาให้รอบคันเลย จ้าจ๋าก็ให้ไปเลยนะคะ ในส่วนของพรมนี้นะ ก็คือข้อดีนะคะ ก็คือเขาใส่กันฝุ่นกันรอยนะคะน่ะเป็นเป็นเป็นพลาสติกเป็นหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นยางพาราอย่างดีเลย อันนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ น้องจ๋าไม่ได้เอาออกนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปใช้งานเลย ถุงเครื่องมือแม่แรงอะไหล่อยู่ครบนะคะ นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ รถทุกคันน้องจ๋าเอามาเสิร์ฟให้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจ้าจ๋ายินดีให้คำแนะนำค่ะนะคะ อ่ะนี่ช่องแอร์ระบบองค์ระบบแอร์นะคะ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัว เจ บี แอล ด้วยนะคะสำหรับตัว TRD หรือว่า Legender เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของระบบลำโพง เจ บี แอล มารอบทิศทางนะคะ รอบคันเลย เอามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้าย ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่อเก็บสายไฟไม่มีชำรุดไม่มีผุไม่มีขาด นี่ค่ะเราเน้นเดิมนะคะรถไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใดเราก็มาทำความสะอาดมาสปาแล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบให้คุณลูกค้าไปใช้งานต่อในระยะยาวๆนะคะเรามีบริการหลังการขายนะคะในเรื่องของเครื่องคุณภาพนะคะคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงนะคะในการเลือกซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์กับน้องจ้าจ๋านะ น็อตด้านท้ายเนี่ยน้องจ้าจ๋ากล้าส่องให้ดูเลยนะคะทุกคัน สวยเดิมนะคะรายละเอียดก็ไม่มีขูดไม่มีรอยร้าวรอยรั่วเลยนะคะ เน้นสภาพสวยสภาพเดิมใครที่เป็น เอฟ ซี เพชรยนต์แล้วก็เห็นคลิปน้องก็จากคลิปนี้นะคะติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้นะคะดูจากระบบลำโพงนะคะตัวนี้ก็ถ้าเป็นปกติถ้าไม่ใช่ตัว TRD หรือหรือ Legender เนี่ยจะไม่ได้ลำโพงด้านหลังมานะคะก็จะให้ไฟส่องมาด้วยตรงนี้จุดหนึ่งนะแล้วก็ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เครื่อง สองจุดแปด นะคะดีเซลหลายคนถามว่าอาจจะกลัวเปลืองน้ำมันนะคะแต่ความจริงแล้วนะคะอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งสภาพการจราจรสภาพถนนและการบรรทุกของเรานั่นเองนะคะใครที่เน้นใช้งานใครที่อยากได้เอาไปขับบอกเลยว่าเอาไปใช้ยาวๆยังไงก็ไม่ตกรุ่นไม่ตกเทรนนะคะซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกนะคะน้องก็จ๋าก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะ รุ่นนี้ยังไงก็ขายดีค่ะนะคะขายดีคนไทยก็ยังนิยมอยู่ใช้เหมือนเดิม ดูแก็บด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตรงนี้นะคะ คือสวยเดิมมากนะคะผิวสวยไม่มีเปลือกส้ม นะคะล้อแม็กไม่มีการแก้ไขดัดแปลง อะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเหมือนเดิมนะคะสภาพสวยๆเน้นเดิมเน้น สดเน้นใหม่นะคะ ดูจากตัวแผงประตู ไม่มีขาดไม่มีถลอกนะคะ รถไม่ช้ำเลยค่ะลูกค้าสวยมาก รายละเอียดเดิมๆจริงๆค่ะนะคะเอามาให้ชมถ้าคุณลูกค้ามาทดลองขับหรือว่ามาสัมผัสมาเห็นรถตัวจริงรับรองตรงปกแน่นอนค่ะ ตัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรอยประจงประแจไม่มีขันไม่มีแกะนะคะ นี่ตัวสีรถดูรายละเอียดชัดเจนได้เลยนะคะแผ่นเพจนะคะอยู่สภาพเดิม นะคะนี่นะคะสภาพจริงๆเดิมๆสวยๆเรียวๆเบาะก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะสภาพเบาะสมบูรณ์แบบมาก เบาะแท้ standard โรงงานนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้นะคะเหมาะมากๆนะคะ headroom ดูสวยสะอาดนะคะไฟก็เป็น แอล อี ดี นะคะใครที่ชอบสายบันเทิงนะคะบอกเลยระบบลำโพง เจ บี แอล เนี่ยรอบคันกระหึ่มดังแน่นอนนะคะ สำหรับคนไหนที่ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้ว สนใจในตัวคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เราเอาความสวยความเดิมมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ดูรีวิวเหมือนลูกค้าได้มาดูรถด้วยที่ตัวเองได้เลยนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดสภาพเดิมๆสวยๆ นะคะนี่ รายละเอียดแป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์นะคะ ที่เปิดฝาท้ายนะคะที่ปุ่ม push start ยังไม่ถลอกพวงมาลัยก็ไม่มีช้ำไม่มีขาด นะนี่สดมากตัวรถสวยสดนะคะ cruise control paddle shift มีให้แล้ว นะคะนี่อ่ะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะลูกค้า เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจติดต่อน้องจ๋าเพชรยนต์เข้ามาเนี่ยค่ะเห็นตัวรถคันนี้สวยๆเดิมๆมาเอารถไปขับได้เลยนะ อ่า รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด บริษัทเปิดทำการทุกวัน ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามานะคะมาเอาตัวรถสวยๆ รับรองรถตรงปกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์นะคะ กันเลยว่าคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีแปลงนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีแปลงนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ เครื่องยนต์สดมากสวยเพราะว่าไมล์ใช้น้อย นะคะ เครื่องยนต์สวยขาวสะอาดนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลง <coughs> นี่นะคะ สภาพเดิมๆ ปั๊ม เอ บี เอส นะคะน็อตฝากระโปรงเจ้าของเดิมใส่ค้ำฝากระโปรงมาให้ด้วยนะคะ เป็นกระบอกโช้ค นะคะ ตรงนี้ สนใจติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถก่อนได้นะคะโทรสอบถามเข้ามาได้เลย เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ้าจ๋าก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามน้องจ้าจ๋าให้ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจคันนี้จริง ๆ แล้วอยากได้นะคะคันนี้ว่าสวยแล้วก็ราคาก็สามารถจับต้องได้แล้วเรื่องคุณภาพด้วยนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ โทรมาเบอร์ได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์โทรได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ